สึกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของ generation gap แต่มันเป็นเรื่องของ culture gap ซะมากกว่าใช่ไหมครับก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้ความแตกต่างที่มันมานั่นมันไม่ได้มาจากความเร็วของเทคโนโลยีในการเปลี่ยนในประเทศไทยแต่มันเป็นการเปรียบเทียบหรือเป็นการ contrast กันระหว่างสองประเทศที่มีขนาดใกล้ๆกันแต่ประชากรไม่เหมือนกันแล้วก็วิธีคิดวิธีการทำงานอะไรก็ไม่เหมือนกันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นกลับมาก็กลับมาธรรมศาสตร์ต่อก็จะเจอพวก culture shock ที่จากกรุงเทพคริสเตียนไปอยู่นิวซีแลนด์แล้วกลับมาอยู่ธรรมศาสตร์อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าสรุปสั้นๆในความรู้สึกของยุค Phone Link ยุค Tab Link ของผมมันก็คือความหวือหวารู้สึกว่ามันเป็นแบบ roller coaster ตอนช่วงอย่างที่ปลายทางของที่ปลายยุคของของพี่หนุ่มที่พูดเมื่อกี้เนี่ยมันคือช่วงที่เงินเดือนพ่อผมขึ้นเยอะมากเลยเศรษฐกิจมันดีมากเลยดอกเบี้ยมันเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยมันเพิ่งแบบว่าพฤษภาสามห้ามามีรัฐธรรมนูญเศรษฐกิจเริ่มดีกู้เงินไปที่ไหนก็ได้ไป Deutsche Bank ก็กู้ได้ไปซูมิโตโมก็กู้ได้กู้ได้หมดไม่จำเป็นที่จะต้องกู้ที่ เอส ซี บี อย่างเดียว <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเศรษฐกิจมันดีมากแล้วพอผมกลับมาที่ธรรมศาสตร์คือปีเก้าเจ็ด ปีเก้าเจ็ดก็คือปีต้มยำกุ้งนะครับจบปีสองพัน สองพันหนึ่งก็คือช่วงมิเลเนียมพอดีมันก็จะเริ่มรู้สึกว่าไอ้ช่วงที่มันแตกต่างระหว่างไทยกับนิวซีแลนด์แตกต่างระหว่างสภาพเศรษฐกิจที่ดีมากมายกับช่วงที่เศรษฐกิจวูบลงโดยฉับพลันโดยรวดเร็วเนี่ยมันเหมือนกับมีความเป็น roller coaster ซึ่งไอ้ความเป็น roller coaster เนี่ยมันหล่อมันหล่อหลอมตัวผมตอนที่กำลังจะเข้าไปทำงานได้พอสมควรไอ้ตอนนั้นเนี่ยความรู้สึกความกลัวก็คือว่ามันจะ roller coaster อย่างนี้ในช่วงชีวิตเราหรือไม่อันที่สองก็คือว่าเราจะได้รับการยอมรับหรือไม่เพราะฉะนั้นพอผมจบบัญชีธรรมศาสตร์จบการเงินธรรมศาสตร์มาปุ๊บเนี่ยผมสมัครงานห้าสิบที่นะ
โอ้ห้าสิบที่เลย